สน.แสนแสบ
ก็วันพ่อแล้วนะคะไงหนูก็รักป๊าป๊ามากนะคะขอให้คุณพ่อทุกคนมีความสุขมากๆในวันพ่อนี้ด้วยค่ะ
ช่วงสอบปากคำ
เอาละค่ะกลับมาช่วงที่2นะคะช่วงสอบปากคำแน่นอนตอนนี้นะคะเจมส์ขา
ครับผม
อย่างที่เป็นประเด็นตอนนี้เลยอย่างที่บอกว่าพี่โกโก้นะคะก็ได้พิมพ์ข้อความว่าโมเดลลิ่งเลวฉกเด็กเราแล้วยังมาใส่ร้ายเราอีกตอนนี้นะคะพี่โกโก้น่าจะอยู่ในสายของเราแล้วละค่ะพี่โกโก้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับพี่โกโก้ครับ
บุ๊กโก้สวัสดีจ้ะ
พี่โก้น้องถามหน่อยสิประเด็นที่พี่โก้ลงข้อความเนี่ยโอ้โหก็หาว่าแรงมันก็แรงนะที่ว่าโมเดลลิ่งเลวฉกเด็กเราแล้วยังมาใส่ร้ายเราอีกประเด็นมันเป็นไปมายังไงพี่จ๋า
ครับ
ก็คืออย่างนี้เด็กโก้เนี่ยผู้ชายใช่ไหมคนหนึ่งเป็นเด็กลูกครึ่งก็คือ
ลูกครึ่งอะไรลูกครึ่งอะไร
เขามี ไป ก็จำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าใช่เพราะว่าในสังกัดมีลูกครึ่งเยอะมากแล้ว
อ๋อโอเคโอเคจำไม่ได้นะ จ้า
ไม่แน่ใจว่าลูกครึ่งอะไรแล้วก็
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็เอาเด็กเราไปทำงาน
อืม
แล้วก็แสดงตัวเป็นเด็กเขาเฉยเลยทั้งที่มีสัญญากับเรา
หรอ
ทีนี้ใช่พอโก้รู้เนี่ยโก้ก็ถามอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าถามว่าเขารู้ไหมว่ามีสัญญากับเราเขาบอกเขาไม่รู้เขาก็ตีหน้ามึนไม่รู้
อืม
ไม่รู้เสร็จไม่ว่าแต่คราวนี้ก็โทรไปด่าเราให้เพื่อนเราฟังว่าเนี่ยเด็กมันไม่อยู่กับเราเพราะว่าเราไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันตลกมากเลยอ่ะก็คือเอาเด็กเขาไปแล้วยังมาใส่ร้ายเขาอีกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วที่เขาพูดไปจริงไหมครับว่าตอนนี้พี่โกโก้แบบงานน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาบอกว่าพี่ขาลงแล้วไม่มีงานให้เด็กเลยอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
งาน คือโก้จะบอกว่างานโก้เยอะมากนะเพียงแต่ว่าเด็กอาจจะไม่ได้ดังระเบิดเท่าสมัยเด็กสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีหลายคนก็กำลังไต่ระดับอยู่อะไรเงี้ยแล้วงานก็คือจริงๆต่อให้เป็นหน้าใหม่ถึงเข้ามาก็มีงานโฆษณามีอะไรตลอดเวลางานไม่ได้น้อยเลย
ค่ะ อืม
อืม
ใช่พี่โก้รู้สึกยังไงบ้างที่มีคนแบบว่าเขาพูดออกมาว่าเด็กที่อยู่ในสังกัดส่วนมากพอใกล้จะดังก็จะเหมือนแบบว่าตีตัวเหมือนที่ผัวส่งอ่ะพี่จ๋า
ใช่
พี่รู้สึกยังไง
อันเนี้ยเนี่ยจริงๆโก้บอกว่าโก้จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสันดานของเด็กแต่ละคนมากกว่า
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆสันดานมันไม่ใช่คำหยาบนะเป็นคำไทยก็
ครับ
จากคำ
ครับครับ
คือใช่คือนิสัยยังเปลี่ยนได้ใช่ไหมแต่
ไทย
อืม
สันดานน่ะมันเปลี่ยนไม่ได้
อ
อืม
บางคืนเนี่ยคือสันดานเขาจ้องจะทรยศอยู่แล้วไงบางคนก็หลอกใช้เรา
ม
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพอเราปั้นกำลังจะดังปุ๊บก็ถีบหัวส่งก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็คือมีความซื่อสัตย์มากอยู่กันมา10 ปียังไม่ไปเลยก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่น้องพวกเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้ทะเยอทะยานไงเขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดัง
อืม อืม
พี่จ๋า
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจ้ะ
พี่โก้อย่างงี้พี่โก้เสียอกเสียใจบ้างไหมจ๊ะที่แบบว่าเด็กของหลายๆคนที่เราปั้นมากับมืออยู่ๆวันหนึ่งก็โดนจกไปแล้วแถมดังกว่าที่ตอนอยู่กับเราอีก
ก็ไม่เห็นว่าใครที่ไปแล้วจะดังกว่าเดิมนะ
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าตอนนี้คือต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนนะว่าคนที่ดังที่ตอนนี้ที่ไปจากโก้แล้วยังดังอยู่เนี่ยเขาก็ดังอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
แต่ไม่ได้ดังกว่าเดิมนะตอนคิดของโก้นะแต่คือด้วยระยะเวลามันนานเนี่ยคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่อ่ะจะลงมากกว่านะ แล้วก็มีแต่คนบอกนะอันนี้ไม่ได้คิดเอาเองนะก็มีแต่คนบอกว่าเอ๊ะทำไมน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่กับพี่โก้งานเยอะกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
เออ
มันเป็นกรณีแบบนี้เปล่าครับพี่โกโก้ครับบอกว่ามีคนอื่นเนี่ยเขาไปยื่นข้อเสนอได้ดีกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะปั้นเด็กพี่โกโก้ได้ดังกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยดึงเด็กของพี่โกโก้เนี่ยมาเป็นหลักๆเลยอะไรเงี้ยมาเป็นของเขาเองเนี่ยเรื่องนี้มันเกิด
อืม อืม
ใช่ก็คือปัญหาหลักของวงการโมเดลลิ่งหรือผู้จัดการดาราเมืองไทยเนี่ยมันคือความโกหกไง
ขึ้นได้ไหมครับ
คือเวลาจะดึงเด็กก็ชอบบอกว่า เนี่ยไปอยู่กับเขาอะจะเรียกค่าตัวโฆษณาให้เยอะกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งถามว่าคือ
อ่า
rate ค่าตัวเนี่ยลูกค้าก็มีอยู่ในใจ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ว่ามันอยู่กับใครอะถ้าน้องดังอยู่แล้วอะค่าตัวมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกหรือเปล่า
อื
ทีนี้แต่โมเดลลิ่งไทยส่วนใหญ่ใช้วิธีโกหกนี่ตัวใหญ่ๆโมเดลลิ่งตัวใหญ่ๆก็โกหกใส่ร้ายเราก็
ม
อ่า
เจอก่อนหน้านี้ก็เจอเนี่ยเพิ่งไม่นานเนี่ยก็เจอโมเดลลิ่งตัวเล็กอีก2ตัว
ครับ
ก็ไปใส่ร้ายกับเด็กบอกว่าเนี่ยพี่โก้พาเด็กไปช่องไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็งงว่าเฮ้ย
เออ
คือเด็กเราก็อยู่ช่องนะเราก็พาเด็กไปช่องนะแล้วคุณมาพูดอย่างนี้
อืม
คืออะไรอะไรเงี้ยตลกดีก็คือใส่ร้ายเรามากอะไรเงี้ย
ครับ ครับพี่โก้
แล้วพอมาคนนี้ก็บอกว่าเราไม่มีงานโฆษณาเราไม่มีงานอะไรเลยเราก็แบบแล้วก็บอกว่า casting แบบไม่ชอบเราเราก็งงว่าทุกวันนี้คืออย่างเมื่อวานก็5งานก็วิ่งอะไรเงี้ยคนเดียวก็งงว่าคือเราไม่มีงานตรงไหนงานเราเยอะมากทำไม่ทันจริงๆนะ
อ่า ครับ อืม
โอ้ยตายละงานเยอะงี้มีผู้ช่วยเยอะพอสมควรหรือยังเนี่ยพี่เอาเราสองคนไปช่วยมา
ปัญหาคือโก้ผู้ช่วยไม่เยอะเพราะว่าผู้ช่วยโก้ต้องอดทนนะ <laughs> เพราะว่าโก้เป็นคนที่แบบว่าต้องให้ผู้ช่วยหรือเราเองก็ไปดูแลเด็กทีนี้เนี่ยหาคนที่จะมาทนอยู่กับน้องแบบว่าเช้าจดดึกอย่างเงี้ยลำบากไง
เออ เออ
ได้
คือต้องใจรักจริงๆ
เราสองคนทำได้บุโกะดูผู้ชายไปเดี๋ยว
เออ
นั่นไงกำลังจะพูดอยู่ว่าได้แต่ผู้ชายหรือเปล่าบุ
ผมดู
เออ
โกะอะ
เดี๋ยวผมดูผู้หญิงเอ้ง
พี่โก พี่โก้น้องถามเลยสิแล้วกรณีที่เขาบอกว่าพี่โก้ชอบวีนผู้ช่วยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เรื่องผู้ช่วยเนี่ยเราก็ไม่ได้วีนนะแต่คือเราก็พูดกันด้วยเหตุผลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรถูกอะไรผิดเราก็สอนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงหรือว่าเคยแบบว่ามีผิดใจกันบ้างไหมเวลาทำงานกัน
ใช่จ้ะ โอ้ย คือก่อนหน้านี้ก็เป็นบ่อยนะตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มมีลูกน้องใหม่ๆอาจจะเป็นด้วยว่าวุฒิภาวะความเป็นผู้นำเรายังไม่พอแต่ปัจจุบันเราก็ใจเย็นลงเยอะแล้วนะหรือเราแก่ขึ้นด้วยก็ไม่รู้ก็ปัจจุบันนี้แทบไม่ทะเลาะกันเลยนะกับผู้ช่วยอ่ะคือ
อืม ครับ
รักกัน
อืม
มีอะไรก็พูดกันเคลียร์กันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ดี
ครับ
มากกว่า
เออ
ฮะ
อืม
เออ
นี่ผมถามนิดนึงพี่โกโก้ครับในกรณีของน้องเซินเจิ้นเนี่ยหมดสัญญาไปแล้วนะฮะแต่ว่า
จ้ะ
เขาไปอยู่ที่อื่นหรือว่าตอนนี้พี่โกโก้ยังป้อนงานเขาอยู่ครับ
น้องสนเจิ้นเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยก็ยังเพิ่งส่งโฆษณาไปสนเจิ้นนี่ตอนนี้ฮอตมากเลยนะสำหรับโฆษณาเนี่ยเพิ่งได้โฆษณาไป4ตัวติดเลย
อืม
โอ้เลิศจัง
ทีนี้โก้เป็นคนส่งแต่ว่าตั้งแต่สัญญาหมดจริงๆเนี่ยสัญญาโก้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามัน5ปีแต่หลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาใจแล้วเพราะเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าน้องคนไหนมันซื่อสัตย์เนี่ยมันก็จะอยู่กับเราจนครบ5ปีทีนี้ครบ5ปีเราก็ให้เขาเลือกแล้วว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเปล่าหรือเขาจะไปทางไหน
ครับ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ก็มีบางคนที่ให้โก้ดูแลต่ออย่างเช่นน้องหมอเอก
เออ
ซึ่งตอนนี้ไปเป็นหมอแล้วแล้วก็น้องตั้มสลันซึ่งอยู่ช่อง3นะตอนนี้ก็
ครับ
เออ
2คนนี้ให้โก้ดูต่อ2คนนี้เป็นต้นยังมีน้องเคอีกคนหนึ่งแต่น้องเคก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีผลงานใหญ่มากเหมือนน้องตั้มทีนี้แต่ก็มีบางคนที่ไม่ไปที่ไปโทษฮะที่ไม่ได้อยู่กับโก้แล้วอย่างเช่นน้องดิวอลิสลา
ครับ
แต่ก็จบด้วยดีหมดเลยนะทีนี้เซินเจิ้นเนี่ยคือโก้ยังบอกเลยว่าอ่ะโก้พูดตรงๆเลยเพราะว่าในฐานะที่บุโก้อยู่ grammy โก้บอกว่าถ้าเจิ้นเนี่ยอยากเข้า grammy คือเจิ้นเขาชอบร้องเพลงพี่โก้ยินดีเลยนะก็บอกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็ยกให้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าอยู่กันมาตั้ง5ปีแล้วแ
อืม
เออ
ต่ณตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้เซ็นแล้วก็คือโก้ก็ยังส่งโฆษณาให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
อ่ะ
อืม
อย่างนี้แสดงว่าเกิดสมมติว่าน้องสนเจิ้นจะไปรับงานเองนะตอนนี้โดยที่ไม่บอกพี่โกโก้ก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
มันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าคือเหมือนกับว่าก็บอกเขาว่าให้มาบอกเราหน่อยให้เราช่วยดูให้ว่างานดีไม่ดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าว อ
แล้วก็
ืม
เลย
ไม่ใช่รับมั่วสิหมายถึงว่าจะไปก็มาบอกหน่อยแล้วก็คือเราก็จะช่วยดูให้อย่าง grammy อย่างเงี้ยโก้ไว้ใจไงก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติอาจจะเป็นนักร้อง grammy อย่างเงี้ยเอาเลยพี่โก้สนับสนุนแต่สมมติแบบเป็นค่ายเล็กๆเพิ่งตั้งนะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบไม่น่าเชื่อถือทำแล้วจะได้เงินไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะจะโดนเบี้ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อย่าพึ่งเลยไหม
ครับ พี่โกโก้ครับ พี่โกโก้ครับล่าสุดเนี่ยมันมีกระแสข่าวบอกว่าน้องเซินเจิ้นได้รับงานโดยไม่บอกพี่โกโก้ทีเนี้ยมันทำให้พี่โกโก้น้องเซินเจิ้นมีปัญหากันเรื่องนี้พี่โกโก้เคลียร์ให้ฟังหน่อยครับ
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ ไม่จริงเลยครับเพราะว่าก็เจิ้นเนี่ยมีอะไรก็จะบอกโก้หมดเลย
อืม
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 ใช่ถึงงานโก้จะไม่ได้หาแต่อย่างที่บอกว่าสัญญาหมดแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสขนาดนั้นแล้วแต่
รับงานทุกครั้งบอกหมด
อืม
ว่าคือก็ยังคุยกันอยู่ตลอดล่าสุดก็น้องได้โฆษณาตัวใหม่เพิ่งไปดูน้องลองชุดมาเมื่อวาน
อืม เออ
ก็ยังไปด้วยกันอยู่เลย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลยคือการที่สัญญาหมดไม่ได้ความว่าต้องทะเลาะกันนะจริงๆถ้าเกิดครบ5ปีเนี่ยจบกันด้วยดีก็อย่างที่บอกว่ามีหลายคนนะ
อ่ะ อืม
อย่างน้องดิวอย่างเงี้ยก็ยังจบกันด้วยดีเลย
อืม
ฮะ
อืม
อ่ะสรุปแล้วกันนะพี่โก้สรุปว่าไอ้ casting ที่เราถามนั่นที่เขาไม่เอาพี่โกโก้เลยก็ไม่จริงใช่ไหมเขาก็ยังให้งานอยู่ใช่ไหม
ไม่จริงครับ ก็ยังคุยกันอยู่แต่คนที่นินทาใส่ร้ายโก้เนี่ยแหละพอโก้โพสปุ๊บเขารู้ว่าใครกันปุ๊บมีแต่คนทักมาด่าให้โก้ฟังไลน์มากันเต็มเลย Facebook มันก็มีให้กำลังใจกันเพียบ
บอกหน่อยสิบอกหน่อยสิอยากรู้จังเลยอ่ะ
ขอสอนย่อได้ไหมว่าเป็นใครจากไหนอะไรยังไง
เออ เออเออเออใบ้ให้ฟังหน่อย
อย่าไปรู้เลยเพราะแค่นี้เขาก็ร้อนตัวแล้วเขาก็ดิ้นพล่านๆแล้วเขาก็โทรมาด่าโก้ใหญ่ขู่จะฟ้องโก้ก็บอกว่าโก้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะโก้ก็ว่ารวมๆว่าโมเดลลิ่งเลวถ้าฟ้องได้ก็ฟ้องละกันอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าน้อง เออ เออ หรออยาก
อืม
ถ้าคุณร้อนตัว
รู้จังเลยนิดนึงไม่ได้หรอนิดนึงไม่ได้หรอ
คนทำเขารู้ตัวอยู่อะครับ
ใบไม่ได้เหรอ ใบไม่ได้ใช่ไหมใบแล้วรู้เลยใช่ไหมพี่โก้
อย่าเลยเดี๋ยวเราโดนฟ้องนะ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับเด็กในสังกัดทุกคนที่อยู่กับพี่โก้พี่โก้ happy ใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีปัญหาอยู่นะบางคนก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าช่วงปีหน้าหรือปีต่อไปอาจจะต้อง ไม่รู้จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลอีกหรือเปล่า
ตายแล้วขึ้นศาลอีกแล้ว
ตายแล้ว
ก็พูดได้เลยว่าคือมันมีหลายคนจ่อๆอยู่อย่างเช่นนะน้องผู้หญิงคนนึงมาหลอกให้เราส่งเรียน
พี่
acting ส่งโฆษณาอะไรให้เสร็จพอได้เซ็นช่อง3ปุ๊บ ขอยกเลิกสัญญาเฉยเลยจะฉีกสัญญาเฉยเลยก็มีหนึ่งคน น้องผู้ชายคนนึงส่งประกวดปุ๊บได้ที่หนึ่งก็จะฉีกสัญญาอย่างเงี้ยมีคาอยู่ 3-4 คนที่แบบเราไม่เข้าใจว่าความว่ากตัญญูเด็กสมัยนี้ไม่มีเลย
เอาเป็นว่าให้กำลังใจพี่โก้ละกันนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวหลังไมค์โทรไปถามกันละกันเนาะอยากรู้เหมือนกัน
ต้องคุยกันนะหลังไมค์นะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณพี่โก้นะคะ
ได้จ้ะ จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้าเราจะกลับมาดูบรรยากาศสำหรับงาน Mnet Asian Music Award 2014 เพราะตอนนี้นะทีมงานของเราเนี่ยนะเรียกว่าไปปักธงตรงนั้นแล้ว
ไปกันที่เกาะฮ่องกงเลย
ธง GMM Channel เราโบกสะบัดอยู่ที่เกาะฮ่องกงแล้ว
เราจะมีการรายงานสดจากเกาะฮ่องกงนะฮะแล้วก็จะบอกคุณผู้ชมในเบรกหน้าว่าคุณจะต้องเตรียมตัวเชียร์ใครบ้างเพราะว่าแต่ศิลปินนะฮะที่เข้ารอบนี่มาแบบสุดยอดแล้วก็หน้าตาน่ารักทุกคนครับ
ใช่ และที่สำคัญ พรุ่งนี้นะคะตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับน้องๆผู้โชคดีนะคะที่ได้มาเรียกว่ามา meeting ดูการถ่ายทอดสดสดๆที่นี่ที่เดียวต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับงานนะคะ Mnet Asian Music Award 2014 ค่ะ
กับรายการของเราฮะสน.แสนแสบครับ
เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยตอนนี้คือเหมือนก็เหมือนการคบกันเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็พอเรารู้ใจแล้ว เราเริ่มรู้สึกรักรู้สึกชอบกันแล้ว คือหนูว่า มันจะเป็นอะไรมันก็เป็นไปได้ค่ะในเมื่อคนเราแบบรักกันแล้วอะค่ะ
สน.แสนแสบ